สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมแล้วติดอะไรอีกเนี่ย โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะผมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเอา ขนไม้ไปขายนะไปเก็บไปทิ้งไปอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวพาขนไม้ไป นะครับผมไปครับไป ตามจริงต้องผมอยากใส่โลเบตมากกว่านะ เดี๋ยวนะเขาให้ไปที่ไหนวะโอ้โหแม่งฟ้าร้องอีกแล้ว เขาให้ไปที่ น่าจะเป็น ไม่ใช่เหมืองนะผมเป็น น่าจะบ่อขยะมั้งเขาให้ไปที่บ่อขยะนะผม โอ้เดี๋ยวครั้งหน้าเอาโรเบตมาใส่ดีกว่าวะเนาะ ขนไม้นะผมขนไม้ หรือว่าเราจะยกใส่โรเบตดีวะ น่าสนใจดีว่ะ เอาไปหาเช่าใส่โรเบตดีกว่าคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะอันนี้น่าจะได้นะผม ปึ๊บ ไม่เอา หัวลากกันเหรอหัวลากต้องมีเครนนี่ไงหัวลากมีเครนเนี่ย เอา หัวลากไหนดีวะ หัวลากมีเครนมีกี่อัน มีอันเดียวโอ้ยเอ้ยมีสองคัน งั้นผมเอาไอ้หัวแดงแล้วกันนะผม เช่ามาเลย เดี๋ยวผมเอามาที่บ้านเลยแล้วกันนะผม คอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ น่าจะได้มั้ง เดี๋ยวใส่โลเบตไปเลยไม้เยอะๆแบบนี้ เบรกดิพี่ ไอหัวสแกนเนียนี่ก็ไม่มีเสียงนะครับผมบั๊กชิบหายไปวอดเลยนะครับ เกมออกวันแรกแม่งบั๊กเลยอ่ะ บั๊กแบบบั๊กจัดๆเลยอ่ะ ว้าไปที่บ้านไม่เสียเงินนะครับคุณผู้ชม นี่ครับไปแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว ใส่หน่อยพี่ใส่หน่อย โอ้โห ติดอะไรมาเนี่ย โอ้ยเบรกเบรกมันกดไปโดนอีก เมื่อไหร่มันจะเช้าวะคุณผู้ชมผมเห็นฝนตกมาเป็นปีแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ยโอ้ ผมกินกาแฟไปแล้วมันก็ไม่หายดูดิ ก็ยังเป็นสภาพเดิมอยู่เอ้าไปติดโอ้โห อ๋อต้องจอดให้มันตรงๆ เฮ้ยเหมือนจะเช้าแล้วเว้ย เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วมันต้องอย่างนี้ดิ อันนี้อะไรแม่งฝนตกทั้งปีพระเจ้า ใครจะไปไหววะฝนตกทั้งปีเนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายเป็นถ่ายไม้แล้วกันนะผม ถ่ายทอดถ่ายขนถ่ายไม้ไม่ใช่ถ่ายไม้ ขนถ่ายไม้ครับขนถ่ายไม้ไม่รู้วางได้หรือเปล่านะลองก็ดูก่อนเอ้ยได้เว้ย ได้ว่ะ อย่างนี้ก็สวยเลย แหลมเลย แหลมเลยครับแหลมเลย อ๋อขนไปเลยไม้อย่างเยอะเลย ไม้อย่างเยอะเลยผมอ่ะ ขนถ่ายไม้ไปครับ ไม่ต้องวางซ้อนก็ได้วางไปวางใครวางมันไปเลยน่าจะพออยู่แล้วเพราะว่าหางเรายาวไง นี่ ใช้โลเบตในการขนถ่ายไม้นะครับคุณผู้ชม <laughs> เป็นไงล่ะ ข้อเสียของมันก็คือลงรถไม่ได้นี่แหละ มันแพ้เกมฟาร์มไง เกมฟาร์มเขาลงรถเดินเล่นได้เกมนี้ลงรถไม่ได้นะครับ แต่เกมฟาร์ม23เฮ้ยเกมฟาร์ม23มันมาวันแรกมันลงรถได้เกมฟาร์ม เท่าไหร่วะฟาร์ม20มาวันแรกลงรถไม่ได้นะครับแต่เขาสักพักเขาก็อัปเดตให้ลงรถได้ พี่เปิดกระบะได้ปะพี่ เปิดไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ อ๋อทำไมวะ เออนี่ไงเปิดกระบะจะเป็นไร เปิดกระบะออกมันจะได้โล่งๆพี่เอ้ย เออจะได้ยกง่ายๆหน่อย เนี่ยขนถ่ายไม้ครับผมไม้และหิน เด้ ขนถ่ายไม้และหิน ไม้กลายเป็นหิน ไม้กลายเป็นไม้ สัตว์ไปครับสัตว์ไป ยกไปเลยยกไปเลย จอมันเล็กแล้วดีมันเพ่งว่ะคุณผู้ชมเล่นเกมบนไอ้นี่ไม่ดีจริงๆมันต้องจอใหญ่ๆครับเกมแบบนี้ นี่มันจอเล็กเกิน ทีนี้มันเพ่งดิทีนี้ โอ้โห เพ่งจัดเลย อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วไม้อันสุดท้าย ไม้ท่อนสุดท้ายแล้วครับผม วางตรงไหนได้บ้างครับวางตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้ได้หรือเปล่าเอ่ยได้ด้วยนะครับผมหมดแล้วครับผม เก็บเลยครับเก็บเลย ทีนี้เราจะวิ่งตาม checkpoint ไปเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเราได้ไม้มาเต็มคันรถแล้ว มาแล้วครับผม เลี้ยวไหนวะเลี้ยวซ้าย เฮ้ย ไปเลยครับไปเลยโอ้โห ไม้เต็มคันรถเลย ไม้เต็มรถเลยว้าวได้ไม้มาเต็มรถเลย ซิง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 เยอะจุ้ย มันนี่มันกลางวันแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่น่าจะเชื่ออะไรจริงๆไม่อยากเชื่อเลยว่านี่จะคือกลางวันน่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้ขับขึ้นเนินด้วยคุณผู้ชม นี่ครับเอ้าอย่าดิดิ ว้าวพระอาทิตย์นี่โอ้โห พระอาทิตย์ส่องแสง ส่องตาพี่แต่เช้า เฮ้ยหมดแรงหรือเปล่าเนี่ย อย่าหมดแรงดิ <laughs> อย่าหมดอย่าหมดอย่าหมดขอแรงหน่อยขอแรงหน่อย เย้ย ไปแล้วไปแล้ว ไกลจังวะดูใน GPS มันดูไม่ไกลนะ ทำไมมันให้เราวิ่งตรงไปอีกวะเลี้ยวนี่ไม่ได้หรอ อ๋อไม่ได้ต้องไปขึ้นถนนใหญ่นะผม แม่รถหยุดเลย เข้า GPS ไม่ได้เข้า GPS รถหยุดเลยอ่ะคุณผู้ชม ไกลมากเลยว่ะ นี่ครับ เฮ้ยรถเยอะจังวะขออนุญาตผ่านนะดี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  เป็นไงล่ะโดนไปดิเอ้าโอ้โหแล้วผมต้องผ่าไฟแดงใหม่เหรอ โอ้โหต้องผ่าไฟแดงใหม่เฮ้ยไฟเขียวพอดีว่ะ โอ้รถชนรถชน เชิญชนกันเลยครับเชิญชนกันเลยผมไปก่อนละครับ มีรั้วปะเนี่ยไม่มีนะไปก่อนละครับไปก่อนแล้วไปกันแล้วอยู่ไม่ได้ ไปแล้วครับเชิญชนกันเลยมันก็ตกเนาะคุณผู้ชมดูหน่วงๆเนาะ มันดูไม่ลื่นนะครับ เกมนี้มันยังไม่รองรับ60เฟรมเลย โอ้โห นั่นพอผมปิดอันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวกันนะ ผมปิดโหมดอันนี้ไปแล้วมันต้องปิดตัวไหนวะ ปิดแจ้งเตือนไหมเนี่ย มันยังมีข้อความเด้งอ๋อนี่หรอ เออนี่ไงอันนี้คือปิดเสียงดิ มันก็ยังแจ้งเตือนอยู่ดี โหมดเล่นเกมก็ยังแจ้งเตือนอยู่ดีนะครับ เฮ้ยพี่รอผมด้วยโอ้โห iPhone 15ผมยังกระตุกเลยเนี่ยพี่ <laughs> รอผมด้วยเนี่ยพี่ iPhone 15ผมยังกระตุกเลย โอเคไปครับไปไป โอ้โหหลุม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 พี่หลุมมา ส่งไม้ครับส่งไม้ ส่งไม้ชิวๆครับส่งไม้ชิวๆโอ้โห โอ้โหกระตุกจริงคุณผู้ชม <laughs> กระตุกมากกระตุกมาก กระตุกกระตุก ถึงแล้วอ๋อนี่โรงไม้โรงไม้ อ๋อเอาไม้มาส่งโรงไม้คุณผู้ชมผมจำได้ละ ตัดหน้าแม่งเลย <laughs> ตัดหน้าแม่งเลย โอ้โดนหักแต่เงินเว้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นโรงไม้นะครับผม เยอะ <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไปทางนู้นดิ เออ สวัสดีครับโรงไม้ เคยมาส่งแล้วรอบนึงนี่หว่า เด้ผมเคยมาส่งแล้วรอบนึง เด้สวยงามนะคุณผู้ชมนะสวยงามสวยงาม ไอเอารถมาส่งโรงไม้เอาไม้มาส่งโรงไม้ ปลดล็อกให้เรียบร้อย เอาหางลงเอ้ยหางลงก็ได้ว่ะหางไม่ต้องลงก็ได้เอ้า แล้วไปติดอะไรอีกนะเอ้าทำไมมันปูไม่ได้ล่ะ มันเป็นเนินดินเหรอหรือว่ายังไง ทำไมกางเคนไม่ได้วะผมงงมาก เอ้าเฮ้ยทำไมมันกางเคนไม่ได้ล่ะเอ้า พระเจ้าเอ้ย ทำไมมันกางเคนไม่ได้เนี่ย เออ มันมึนอะไรของมันแล้วเนี่ย <laughs> โอ้อ่านได้กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้11 นาทีแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย <laughs> โอเคคุณผู้ชม11 นาทีนะครับเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ เร็วมากเลย